เสือกันหนาวสื่อมาตั้ง8 ปีมันก็เลยใส่พวกเสือ ปีที่ใส่เนี่ยมาโซ่เนี่ยนะ ตัวละ400-500ผมได้ครับเสือกันหนาวมัน
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทางบ้านนะคะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้อง
เลยบนใส่พ่อเสือมางานทองแดงปีนี้มีแต่คนนอน
ตอนนี้เราก็อยู่กันสถานที่จัดงานหมอลำอีสานนครศิลป์นะคะพี่น้อง
ปีนี้ใส่ครับใส่ได้ครับ แต่ว่า
อยู่ในวัดบ้านขุมคำนะคะตำบลบุสูงอำเภอวังหิน
ใส่แต่ว่าคำเนี่ยมันจะ ที่ว่าเนี่ยอยู่ได้ปี
จังหวัดศรีสะเกษค่ะพี่น้องค่ะ
แต่มือต้องไปบ่หูครับอุณหภูมิมันจะลดลง อะไรแต่ว่า
บรรยากาศคึกคักมากนะคะวันนี้
คิดว่าพี่น้องตอนนี้ก็น้ำเสือน้ำสาด
ทีมงานศิลปินหมอลำแดนเซอร์นะคะ เข้าหลังเวทีกันสนุกค่ะข้างหลังคึกคักแห้งค่ะตอนนี้
มาปูจองแล้วครับแต่ว่า ผมว่ามันหลายกว่าพี่น้องเมื่อคืนนี่
หน้าห้านกระสาดเต็มแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เจอกันนะคะค่ำคืนนี้มาให้กำลังใจหมอลำอีสานนครศิลป์นะคะ
ผมว่าเนี่ย
มา ร่วมงานนะคะ พี่น้องซื้อบัตรเข้ามาชมนะคะอีสานนครศิลป์งานก็วันนี้น่าจะเป็น
หมอลำกันนี้พี่น้องเคยได้ยินเนาะ
วันนี้
เคยได้ยินตามยูทูบแล้วก็ตามเพจต่างๆปีแรกนะครับ
คืนสุดท้ายพบกับอีสานนครศิลป์แล้วก็มีปะทะกับมวยหลายคู่นะคะ เวทีมวยจะอยู่ด้านนอกกันปะ
คณะนี้ถือว่ามาหลายปีแล้ว
เวทีมวยอยู่ด้านนอกตรงขายบัตรนะคะพี่น้อง
ผมก็มาใหม่ก็ยังไม่เถื่อ
หมอลำจะอยู่ภายในวัดนะคะ
ที่มาปีแรก
ค่ะมาปูสาดจับจองพื้นที่ก่อนได้ค่ะ ทีมงานเราก็กำลังเร่งติดตั้งเวทีนะคะ
ครับอีสานนครศรีพี่น้องเอ้ยไปก็หูจักแต่พอท่านเห็น ได้ยินไปซื้อ
ขึ้นไฟขึ้นจอค่ะพี่น้องเตรียมความพร้อมเนาะ
นี่ไปขอลายเส้นนะพระเอกกันอยู่ดอก
FC ท่านใดที่จะมาชมแอดมินก็
หน้าตายังไงในกู
ปักหมุดไว้แล้วนะคะสำหรับสถานที่จัดงานเนาะพี่น้องก็จิ้มตรงลิงก์ location มาได้เลยค่ะ
พระเอกเนี่ยอยู่นี่โอ้ยอยู่ปวดเพื่อ ผู้อยู่นี่พี่น้องเอ้ยก็เห็นนั่น ขอเลขได้เลยล่ะ
ภายในวัดก็กว้างขวางนะคะสัญญาณโอ้เสาสัญญาณหลายค่ะพี่น้อง
แต่ถ้าไม่ต้องเดียวก็พอไว้ยังอยู่ คณะกรรมการเพิ่นมอบหมายให้ นะครับจริงๆแล้วกันจะได้กินกันได้อยู่ดอกครับแต่ว่ามันบุกปีนี้ก็ขาดบุคลากร
เนี่ยค่ะ
ก็ต้องไปหลายคนนะครับหลายอย่าง ว่าจะมาทำหน้าที่นะครับติดภารกิจ ผมก็ต้องทำหน้าที่เรื่อง ภาษาอีสานบ้างภาษากลางบ้างจะเห็นเรื่องอะไรภาษากลางบ้าง บอกไปว่าเสียไปกี่คนแล้ว เอาไปก่อนเนาะคณะกรรมการตัวไหนสุดท้าย
ตรงนี้ก็จะเป็นกิจกรรมล้วงไหพาโชคนะคะ แล้วก็ซุ้มนะคะเทศกาลงานหอมแดงพี่น้องค่ะนี่ตามจุดต่างๆนะคะ ตั้งไว้นะคะ บัตรประมาณ100น่าจะ140 บาทนะคะ ตอนนี้ก็ กำลังคึกคักค่ะ ทีมงานเราก็กำลังเร่งติดตั้งเวทีนะคะกำลังติดฉากประดับฉากค่ะ ไฟจอนะคะ วัดกกค่ะเวอร์ชัน2แมนค่ะ คึกคักแห้ง บัตรหน้างาน140 บาทเนาะ140 บาทค่ะพี่น้องร้านค้าก็มีขายทั้งนอกงานแล้วก็ข้างในงานนะคะ
ครั้งแรกได้ครับนี่
พี่น้องซื้อของอุดหนุนได้นะคะ มาเที่ยวงานเนาะ
หมอลำคณะนี้มาทำการแสดง ในเวทีตรงนี้นะครับปีแรก หวังว่าเพื่อที่จะฝากผลงานมาอยู่ดอก อย่าฝากขยะไว้เด้อ <laughs> โอ้เลยวันนี้ครับคือระเบียบของปฐมครับนะครับหมอลำหลังจากทำการแสดงเสร็จปุ๊บนะครับแต่จะมาทำความสะอาดเก็บขยะนะครับ หน้าเวทีที่ท่านทำการแสดง นะครับ บ่ทราบว่า ขณะนี้เพิ่นเข้าใจหรือบ่ต้นระเบียบเนาะ เดี๋ยวบอก พี่ไง ไปอีกเรื่องว่าหัวหน้าทีม ของอีสานนะครับ เข้าใจนะครับเด้อ เดี๋ยวมือแรง ท่านผู้นำคณะกรรมการ อาจจะไปคุยกับท่านนะครับเพื่อจะขึ้นเปิด ทำการแสดงเวลาไหนพวกตัวนี้กำหนดการพวกท่านนี้ หลังจากคณะหนึ่งเพิ่น ทำการแสดงไปแล้วเมื่อคืนนี้ นะครับก็ได้รับความสนใจกับ แฟนหมอลำโอ้มากหลากหลาย ขณะขึ้นมาแสดงอยู่ใกล้ๆนะครับ เพิ่นบอกว่าโอ้ย โอเทียวดอก เทศกาลหอมแดงทีเดียววันนั้น ครับคืองานหอมแดงนี่นะครับพี่น้องทำความเข้าใจนะครับหมอลำที่มาใหม่นะครับหมอใหม่ นะครับที่มาเคยมาแสดง มันเป็นงานกำหนดหมายครับพี่น้อง ปีใหม่เพิ่นก็บ่มานะครับ เป็นการ จังนั้นกำหนดการนะครับเจอกันงานหอมแดงมาคุ้มค่ำทีเดียวว่าจะ อุ่น พอที่นี่มันกระชันชิดครับหลังจากมกราคมกุมภาพันธ์ มันจ่อแห้งนะครับ ธันวามกราครับ
ฝ่ากมาเด้อค่ะพี่น้องค่ะมาปูสาดจับจองพื้นที่หน้าห้านกันได้นะคะตอนนี้บริเวณหน้างานก็สาดเริ่มหลายแล้วค่ะพี่น้องเครื่องสนามแล้วค่ะ
จากปีใหม่มาก็ ปีนี้ นะครับ
ก็มาปูได้นะคะเป็นลานปูนอย่างดีเนาะบ่ต้องยานฝุ่นค่ะปังปังครับขอบคุณค่ะขอบคุณกำลังใจนะคะ
มันก็เลยกระชันชิดแห้ง ความเตรียมพร้อมมันสิบ่สมบูรณ์แบบมันนะครับ ยังหอมนะครับหอมเครื่องมาออกล่าง
ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะพี่น้องเป็นกำลังใจให้ทีมงานอีสานนครศิลป์นะคะ
ปกติหลายเลยครับ แต่หอมมันออกตามฤดูของมันครับมันก็พอท่าน
มางาน หอมแดงนะคะ
นะครับก็เลยมาออกร้านโจ้ไปน้อย
ประเพณีงานหอมแดงครั้งแรกของอีสานนครศิลป์นะคะฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ
นะครับ
งานของกำลังเร่งเนาะพี่น้องทุกแผนกทุกทีมนะคะไม่ว่าจะเป็นจอไฟนะคะ
ชุดแรกปูนี่ยังหลายครับแต่ว่ามันบ่ทันเอาจะเก็บเกี่ยว
ฉากนะคะ
ก็เลยได้มาออกร้านเท่าที่เห็นนี่แหละครับ ครั้งแรกนะพี่น้อง อีสานนครศรีที่มาทำการแสดงที่บริเวณงานมาคุ้มค่ำนี่ จัดมาแล้ว37 ปี38 ปีนี้ ผมก็อยู่บงโง่ยุ่งนี้ละ เอาไปกันได้เอาไป
วันนี้อยู่ที่วัดบ้าน
ครับ
ขุมคำค่ะตำบลบุสูงอำเภอวังหิน
36 ปีครับพี่น้องโอ้ 38ปี
จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
เคยเว้นวรรคนะครับ3 เทื่อไป3 ปี ปี ว่างเสียละเลยนะครับเรื่อง ยกเจ้าฟ้าพระอุโบสถ โควิดนะครับแล้วก็ วัดเจกุศลของล้อเก่า3 เทื่อครับบริการติดต่อกัน นอกจากจัดมาตลอดครับ
แม่นค่ะศรีสะเกษค่ะพรุ่งนี้เจอกันที่เนินสง่าเจอกันค่ะพี่กาญจนา
นี่คือย่อๆนะครับของย่อๆ คณะกรรมการ ที่มีปัญหามาขึ้นอย่างที่ผมเรียนในการทราบ
แอดมินอย่าลืมไปดูมวยเด้อต่อยยันสว่างอุ๊ยเจอกันค่ะ
ตัวเด็กบกพร่อง มาแก้ไขถึงเวลาปัจจุบันทันทีเลยครับ
ที่ไปเบิ่งมวยอยู่ค่ะ <laughs>
หากมีปัญหามาบอกผม นะครับผู้ช่วยไหน นะครับจะเอื้อนท่านว่าผู้หนึ่งผู้นี้บ่อยู่ อาจจะมีอุปกรณ์บางอย่างอยู่ในคณะกรรมการในชุดนั้น นะครับ นี่คือความพร้อมของเจ้าคุ้มคำของเขานะครับตัวแทนของอำเภอเป็นให้จัดตรงนี้ แต่ก่อนนี่ขีดินวางนี่ผมต้องถามพี่น้อง คอนกรีตนี่มันเกิดมาประมาณ10 กว่าปีนี่นี่ ทั้งในตาเขาทั้งกับพี่น้องมาเบิ่งมาละมวลไป จุดประสงค์มันเฮ็ดไหน บ้านอื่นก็เป็นคือบ่ผมแบบนี้ผมก็ไม่เคยไปเบิ่ง อ่ะ เอาทำนี้ก่อนเนาะเก็บเสียงไว้จักหน่อยแล้วสิมีเสียงไว้นะพี่น้องขอบคุณครับ
ฟ้าวมานะคะนี่ศาสตร์ค่ะศาสตร์เยอะแล้วนะคะมาเรื่อยๆค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะครั้งแรกของเรานะคะร่วมส่งกำลังใจทีมงานอีสานนครศิลป์ด้วยนะคะกับงานทองแดงนะพี่น้องค่ะบุญประจำปีของพี่น้องทาง วังหินนะคะ เดี๋ยวแอดมินไลฟ์ให้ชมนะคะ
ขอให้เป็นสัตว์แก้ววอทองดอกลองนาง ให้สำเร็จความหวังดังมโน
แผนกฉากนะคะกำลังเร่งติดตั้งค่ะ คอสตูมข้างหลังก็น่าจะเสร็จแล้วนะคะ คอสตูมเสร็จแล้วบ่ ยัง ข้างหลังเวทีก็ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเหลือพื้นที่ไว้ให้ท่านผู้ชมนะคะค่อนข้างเยอะพอสมควรค่ะหลังเวทีเรากำลังคึกคักค่ะแดนก็กำลังนะคะจัดเลี้ยงของค่ะไม่ว่าจะเป็นของใช้นะคะแล้วก็ที่นั่งนะคะ เตรียมไว้นะคะเตรียมการไว้ปังปังนาริตาขอบคุณค่ะ เตรียมอุปกรณ์ต่างๆนะคะตอนนี้ ข้างหลังเวทีขนาดจำกัดนะคะพอดีนะคะ นี่ค่ะคอสตูมเฮา ปักคนเสียบคนนะคะ เตรียมความพร้อมกับพี่อุ้มคนสวยนะคะ สวยแล้วกำลังปักขนอยู่ อุปกรณ์การแสดงนะคะถูกจัดเตรียมไว้นะคะไว้ต้อนรับพี่ๆน้องๆเนาะวันนี้3 ทุ่มโดยประมาณนะคะจะเจอกันได้นะคะกับอีสานนครศิลป์จังใดพี่น้องท่านใดที่อยู่แถวนี้นะคะ อยากชมก็เรียนเชิญเลยนะคะมาให้กำลังใจกันได้นะคะจัดหนักจัดเต็ม
ส่วนบุญส่วนกุศลและการ เรียนน้องชายมาแล้วพ่อ มาแล้วบอก
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆงานนะคะ รอบๆข้างหน้าเวทีค่ะ อันนี้ก็เป็น ลำโพงเข้าพี่น้องติดตั้งแล้วค่ะเหลือฟอร์ข้างหน้า คนงานนะบอกผู้ใด
เป็นรับสมัคร
โอ้ รับสมัครอยู่ค่ะ เหลือแผนกติดจอค่ะ เพราะว่า ทำไม่ทัน ต้องเอามาเพิ่ม ลายอยู่ พักผ่อนบ้างนะลูกขอบคุณค่ะ เธอจะไปไหน
เพราะว่ามันเป็นก่อนก่อนอยู่หรือเขาเป็นผู้เป็นตำรวจเขาบอกว่าเขาเป็นตำรวจเขาจะได้อวยพรให้ลูกหลาน
บอย ไม่ให้ไป
ก็เป็นการที่เป็นก่อนตำรวจผู้ทหารกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ไม่จริงหรอกมันไม่ตอดหรอกเร็วๆ
หลวงพ่อจะได้หู
เร็วๆ ลุกขึ้น โอ้ยอย่ามาจับ อย่ามาจับ
เขาเรียกว่าคนเป็นแม่ยันเทียน ที่นั่นว่าแม่นั่นว่า เอากับอุทิศไปนั่งคนเลี้ยงเขา
โอ้ยมันเจ็บ
ว่าเป็นไงเนี่ยเขาตามเขาก่อนเลี้ยงไง
คันเขียว
แต่หน่อย
คันเขียว
พ่อแม่เขาไป ครับว่า พ่อแม่
นี่ค่ะ คุณพ่อกำลังติดตั้งเวทีนะคะ นี่ ติดฟอร์ข้างหน้าค่ะ สถานที่กว้างนะคะถ้าก็ลงเวทีได้เต็มเนาะพี่น้องค่ะ ชมความยิ่งใหญ่อลังการอีสานนครศิลป์นะคะ มือแรกก็นักก็เต็มค่ะ นี่ค่ะ เครื่องเสียงนะคะ แล้วก็ฟอร์ข้างหน้านะคะ ก็จะเสร็จแล้วนะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นทีมฉากนะคะกำลังเร่งพี่น้อง แข่งกับเวลานะคะ <laughs> พี่น้องก็มาเรื่อยๆค่ะ มาปูสาดนะคะสถานที่นะคะ เอาสาดมาปูได้เนาะพี่น้องเจอกันมือแรงค่ะ ชมอีสานนครศิลป์นะคะ ครั้งแรกนะคะ ที่ได้มางานนี้นะคะกราบขอบพระคุณคณะกรรมการนะคะ ที่ให้เกียรติเนาะอีสานนครศิลป์มาทำการแสดงค่ะ ฝากผลงานการแสดงไว้เนาะพี่น้อง เจอกันนะคะพี่น้องมือแรงอีกสักครู่นะคะ ประมาณ 3 ทุ่มนะคะ ก็เริ่มทำการแสดงค่ะ ร้านปูนยางดีค่ะ
คนทั้งหมดให้เนาะเฮงๆปังๆ
นักร้องเข้ามาแล้วค่ะ เริ่มเข้ามาแล้วค่ะ
หรืออะไรก็ตามแต่การทำบุญลูกหลานต้องเข้าใจเนาะเป็นการที่เราไม่ประมาท
ไปเรียนมาอยู่ในร้านอ๋อ ใช่ค่ะบรรยากาศดีมากๆนะคะ
เราเห็นบุญเราก็ทำบุญพ่อแม่เคยพาทำพาเฮ็ดเท่ากับเฮ็ดเท่ากับทำไปลูก ทั้งคณะกรรมการเพื่อนำปัจจัยไปใส่ไปใช้ในสิ่งที่ถูกต้องนะ หลวงพ่อผู้ประเทศนี่ก็ไม่ได้เอาไปนำ
ทีมเราก็ติดฉากค่ะทีมฉากติดฉากเร็วค่ะพี่น้อง
ช่วยเหลือหลวงพ่อ มาเด้อลูกหลาน
แอดมินก็เพิ่งไลฟ์นะคะ ตอนที่เริ่มติดฉาก ตอนนี้ก็ฉากกับ คืบหน้าไปบักคักนะคะ ติดตั้งเร็วมากนะคะ
ว่า พ่อเห็น
ป้าผู้มานเนี่ยพี่น้อง ซอยดาวนะคะ มานค่ะค่ะ
ลูกหลาน
เจอกันนะคะเดี๋ยวแอดมินเตรียมตัวก่อนนะคะพี่น้องค่ะทำภารกิจส่วนตัวก่อนเดี๋ยวค่ำๆเดี๋ยวแอดมินมาไลฟ์ชมอีกรอบนึงนะคะขอบคุณนะคะที่เป็นกำลังใจให้ทีมงานค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะพบพ้อกันเนาะบัตร140 บาทนะคะมื้อแลงมาชมอีสานนครศิลป์กันค่ะตั้งแต่3 ทุ่มเป็นต้นไปนะคะ ที่วัดบ้านขุมคำนะคะตำบลบุสูงอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษค่ะพี่น้องมามวนมาสอดแจงนำกันค่ะผลงานใหม่นะคะปรับโชว์ใหม่ ปรับตลกใหม่นะคะมาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กันเนาะค่ะครั้งนี้ก็ครั้งแรกนะคะพี่น้องมากันหลายๆเนาะส่งกำลังใจให้กับทีมงานค่ะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ พบพ้อกันค่ะ